สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเราทีมงาน Joylife Smart กันอีกครั้งนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ในอุปกรณ์ป้องกันภัยในแบบของ Joylife Smart กันนะครับ ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาความปลอดภัยของบ้านของคุณให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยกล้อง IP Camera หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ก็คือตัวนี้ แล้วก็กล้อง Outdoor IP Camera เจ็ดร้อยยี่สิบ ครับผม ก็เอ่อกล้องกล้องตัวนี้นะครับ ก็สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ อันนี้สามารถหมุนรอบได้เลย แล้วก็สามารถใส่เมมได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับผม แล้วก็ยังสามารถบันทึกข้อมูลวิดีโอผ่านระบบคลาวด์ได้อีกด้วยครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันครับผม อ่า คุณสมบัติของมันก็คือสามารถทนแดดทนฝนนะครับ สามารถติดตั้งภายนอกบ้านได้เลย แล้วก็ใส่เมมได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ แล้วก็สามารถบันทึกข้อมูลวิดีโอผ่านคลาวด์เพื่อดูย้อนหลังได้เช่นกันนะครับ ทั้งสองตัวนี้สามารถดูในตอนกลางคืนได้ ก็จะเป็นระบบอินฟราเรดสามารถตรวจจับในตอนกลางคืนได้เหมือนกันนะครับผม ก็เดี๋ยวต่อไปไปดูวิธีการ pair เจ้าตัวกล้องทั้งสองตัวนี้กันดีกว่านะครับ ว่า pair ไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการ pair ในตัวของกล้อง ไอ พี Indoor Camera นะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ครับ แล้วก็ตัว Outdoor นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะมา pair ตัว Snow ให้ดูนะครับ เพราะว่าวิธีการ pair ทั้งตัว Outdoor และตัว Indoor นะครับ จะเป็นวิธีที่เหมือนกันนะครับผม อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกคนโหลดแอปของ Joylife Smart มาก่อนนะครับผม ซึ่งตัวผมได้โหลดมาเรียบร้อย ก็เดี๋ยวผมกดเข้าแอปเลยครับ อ่า พอกดเข้าแอปมาปุ๊บ มันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้ทุกคนไปไปดูที่มุมขวาบนนะครับ เป็นรูปบวกครับ กดเข้าไปหนึ่งทีครับผม แล้วก็มาที่กล้อง Smart ครับ แล้วก็ไปเลือกที่กล้อง Smart อีกทีหนึ่งนะครับ อ่า มันก็จะได้หน้าตามาเป็นแบบนี้นะครับ ให้ให้กดเป็น next step นะครับผม ตัวนี้ย้ำนะครับว่าต้องเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi แบบ สองจุดสี่ เท่านั้นนะครับ มันตัวนี้มันจะไม่สามารถจับตัว ห้าจี ได้นะครับผม เมื่อเราเลือก Wi-Fi เรียบร้อยแล้ว กรอกรหัสเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดยืนยันเลยครับ อ่ามันก็จะได้แบบนี้มันบอกว่าให้เอาตัวกล้องอ่ะห่างจากตัวโทรศัพท์เราประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะครับผมกดดำเนินการต่อเลย อ่ามันจะได้หน้าตาเป็น คิว อาร์ code อย่างนี้แล้วก็ตัวกล้องอ่ะมันจะมาเป็นลักษณะนี้นะครับอย่าลืมลอกฟิล์มออกด้วยนะครับเดี๋ยวผมลอกฟิล์มก่อน เสร็จแล้วนะครับให้ตัวกล้องตั้งอย่างนี้นะครับแล้วก็อันเนี้ยโทรศัพท์ก็ยกขึ้นมาประมาณนี้นิดนึงให้มันสแกนติดนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง อ่ามีเสียงปี๊บปุ๊บก็คือมันสแกนสำเร็จเรียบร้อยเดี๋ยวให้เราไปที่ คำว่าได้ยินเสียงเตือนดังปี๊บนะครับกดเข้าไปเลยมันก็จะเป็นการแพรอุปกรณ์นะครับ ครับอันนี้หลังจากการที่ติดตั้งอุปกการแพรอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับก็เลือกที่เสร็จสมบูรณ์เลย นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมหันกล้อง เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับอ่าก็จะได้หน้าตาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมลองกดเอ่อทิศทางให้ดูนะครับสามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นคุณภาพของตัวกล้องของเรานะครับ ตัวกล้อง ไอ พี Indoor Camera หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับสามารถเปิดลำโพงเพื่อสนทนาได้นะครับบันทึกวิดีโอได้หรือแม้กระทั่งเก็บข้อมูลวิดีโอในลงในคลาวด์ได้เหมือนกันนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวกล้อง วงจรปิดนะครับที่ช่วยรักษาความปลอดภัยให้บ้านของคุณนะครับ ซึ่งของเราก็จะมีในส่วนของการรับประกันด้วยรวมถึงการรับไปติดตั้งให้กับบ้านของคุณลูกค้าถึงที่นะครับซึ่งจะเป็นทีมงานของทางบริษัท Joylife เราเองนะครับก็ยังไง เอ่อขอฝาก Channel YouTube Joylife Smart แล้วก็สามารถติดต่อพวกเราได้ผ่านช่องทาง Facebook ไอ จี Twitter หรือแม้กระทั่ง ไลน์ แอดนะครับได้ที่ Joylife Smart นะครับผมส่วนวันนี้พวกเราขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับการแพรอุปกรณ์กล้องก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ อ่ายังไงเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะจะเป็นตัวของอะไรบ้างก็เดี๋ยวติดตามรับชมกันต่อไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อันนี้มั่ว